หากพูดถึงการล้างแค้น บางที่ท่านอาจนึกถึงฉากหนังที่โหด ฉากการต่อสู้เลือดสาด แต่ถ้าเป็นการล้างแค้นในโลกของฟุตบอลล่ะ จะเป็นแบบไหน วันนี้เราได้จัด 5 อันดับการล้างแค้นและเขี่ยตกรอบในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล 2018-19 มาให้ได้รับชมกัน มาดูกันว่าจะมันขนาดไหน ก่อนอื่นขอขอบคุณฟีฟ่า12 เบ็ดเว็บพนันออนไลน์ที่น่าเชื่อถือที่สุด โอนไว จ่ายเร็ว ฝากถอนไว สมัครวันนี้แถมเสื้อบอลเอาไปใส่ฟรีๆเลย1ชุด 5อันดับการล้างแค้นและเขี่ยตกรอบในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2018 ถึง 2019 อันดับที่ 5 เป็นการโคจรพบกันระหว่าง2ทีมยักษ์ใหญ่ โดยรอบแรกอาแจ็กซ์เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาว โดยในศึกวันนั้นราชันชุดขาวสามารถครองเกมและสามารถเอาชนะไปได้ในสกอร์ 2-1 จากคาริมเบนเซม่าและมาโก อเซนซิโอ และรอบ 2 เป็นฝ่ายอาแจ็กซ์บุกไปเยือนถิ่นราชันชุดขาวบ้าง เริ่มเกมมาฝ่ายอาแจ็กซ์ได้ประตูนำจากฮาคิมซีเยก และได้ประตูที่ 2 จากเดวิดเนเรส และมาประตูที่ 3 จากทูซานทาดิส แต่มาดริดมาได้ประตูจากมาโก อเซนซิโอ แต่อาแจ็กซ์ยังไม่ยอม ได้ลูกฟรีคิกจากลานเช่โซน ทำให้สกอร์รวมเป็น 3-5 และอาแจ็กซ์ดับฝันราชันคาถิ่นไปอย่างสุดมัน อันดับที่ 4 ปีศาจแดง เปิดบ้านรับการมาเยือนโคตรทีมจากแดนน้ำหอม ปารีสแซงต์แชร์แมง เกมในวันนั้นเป็นไปอย่างดูเดือด และเป็นฝ่าย PSG สามารถยัดเยียดความปราชัยให้เจ้าถิ่นไปได้ ด้วยสกอร์ 2-0 จากแพรเนส คิมแพมเบ้ และคิเลียน เอ็มบัปเป้ และปีศาจแดงยังต้องสูญเสียผู้เล่นตัวสำคัญอย่างเปาป็อกบาอีกเพราะใบแดง และปีศาจแดงดูเหมือนจะหมดทางต่อสู้ในเลกที่ 2 อย่างแน่นอน สกอร์รวม ปารีสแซงต์แชร์แมง 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0 เลก 2 เปแอสเชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงที่สภาพทีมไม่ครบ 100% เปิดเกมมาเป็นฝ่ายปีศาจแดงได้จากโรเมลู ลูกากูตั้งแต่ต้นเกม แต่เจ้าบ้านยังไม่ยอม หาโอกาสบุกแหลกจนได้ประตูตีเสมอจากฮวนเบอร์นาร์ด และเจ้าบ้านยังคงหาโอกาสเพิ่มแต่ยังทำประตูไม่ได้ และปีศาจแดงมาออกนำอีกครั้งจากคนเดิมโรเมลู ลูกากู ทำให้สกอร์ตอนนี้ปีศาจแดงตามหนึ่งแค่ลูกเดียว และครึ่งหลังเจ้าบ้านบุกแหลกหวังจะเอาคะแนนรวมออกห่างให้ได้ แต่ทีมเยือนเล่นเกมรับเหนียวแน่น เก็บทุกจังหวะอันตรายได้หมด และเกมเราเดินมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เจ้าถิ่นทำแฮนด์บอลหน้าโกตัวเอง ทำให้ต้องเสียจุดโทษและเป็นมาคัส แรดฟอร์ด สังหารจุดโทษไปอย่างเฉียบคม ส่งผลให้คะแนนรวมเท่ากันเปแอสเช 3 แมนเชสเตอร์ 3 และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ผ่านเข้ารอบไปตามกฎของทีมเยือนไปอย่างสุดมันในคืนนั้น อันดับที่ 3 เกมนี้ทีมตราหมีเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอมาลายูเวนตุสนำทีมโดย CR7 และเกมนี้เป็นฝ่ายเจ้าบ้าน สร้างโอกาสบุก และสามารถเอาชนะไปได้ในสกอร์รวม 2-0 จากโคเซ่ กิเมเนสและดิโอโก โกดิน และมาในเลข 2 เป็นฝ่ายไอมาลายเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมตราหมีบ้าง ฝ่ายเจ้าบ้านสร้างโอกาสบุกแหลก และได้ประตูนำจาก CR7 ฝ่ายตราหมี ยังต้านทานความแข็งแรงของไอมาลายไม่ได้ และเสียประตูเพิ่มอีกจากคนเดิม CR7 อีกแล้ว สกอร์รวมตอนนี้ 2 เท่า และฝ่ายตราหมียังหาโอกาสบุกได้ยาก เพราะแนวรับของไอมาลายเหนียวแน่นมากๆและไอมาลายมาได้จุดโทษช่วงท้ายเกม และเป็นคนเดิม CR7 สังหารจุดโทษเข้าไปอย่างเฉียบคม และเหมาคนแฮตทริกคนเดียว 3 ประตู ส่งให้ไอมาลายยูเวนตุสผ่านเข้ารอบไปอย่างสุดมันในคืนนั้น อันดับที่ 2 เกมนี้ฝ่ายทีมตราไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนยอดทีมพลังหนุ่มอย่างอาแจกอัมสเตอร์ดัม และเกมนี้เป็นฝ่ายทีมเยือนสามารถบุกเอาชัยชนะได้จาก ดอนนี่ ฟานเดอร์เบก สกอร์รวมตอนนี้อาแจกนำ 1-0 และกุมความได้เปรียบ เลข 2 เป็นฝ่ายอาแจกเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมตราไก่ เป็นฝ่ายเจ้าบ้านโหมบุกและออกนำไปก่อนจากมาไทเดลิก ต่อมาเจ้าบ้านได้ประตูนำห่างออกไปอีกจากฮาคิมซีเยก ทำให้สกอร์รวมตอนนี้อาแจก 3 สเปอร์ 0 เริ่มครึ่งหลัง ฝ่ายทีมเยือนบุกแหลก จนสามารถตีไข่แตกได้จากลูคัสมูราส่วนเกมรับฝ่ายเจ้าบ้านพอโดนก็มีอาการมีความผิดพลาดอยู่บ่อยๆจากนั้นทีมเยือนมาได้ประตูไล่มาอีกจากคนเดิมลูคัสมูราทำให้สกอร์รวมสเปอร์ตามแค่อีกหนึ่งลูกเท่านั้นมาถึงช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายก็เป็นคนเดิมอีกแล้วลูคัสมูราซัดประตูลูกดับฝันอาแจกทำให้สกอร์รวม 3-3 สเปอร์ผ่านเข้ารอบตามกฎทีมเยือนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ อันดับที่ 1 เกมนี้บาร์ซ่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของยอดทีมจากเกาะอังกฤษหงแดงลิเวอร์พูล โดยเกมนี้เจ้าบ้านไล่อัดผู้มาเยือนสมดรูป และเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม 3-0 จากลุยส์ ซัวเรส 1 ลูก และเลโอเนลเมสซี่ 2 ลูก อีกทั้งยังกุมความได้เปรียบอยู่อีก 3-0 มาในเกมเลข 2 หงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนา เริ่มเกมมาฝ่ายเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำจากดิวอกโอริกี้ ฝ่ายบาร์ซ่าหวังเจ้าประตูตีเสมอแต่ก็ยังทำไม่ได้ จากนั้นเจ้าบ้าน มาได้ประตูเพิ่มอีกจากจอร์นินิโอไวนาดุม ทำให้สกอร์รวมตอนนี้ลิเวอร์พูล 2 บาร์เซโลนา 3 ทีมบาร์ซ่ายิ่งเล่นก็เหมือนยิ่งล้นจนพลาดท่ามาเสียประตูเพิ่มจากคนเดิมจอร์จินิโอไวนาดุมทำให้สกอร์รวมตอนนี้ลิเวอร์พูล 3 บาร์เซโลนา 3 แต่บาร์เซโลนายังกุมความได้เปรียบอยู่เพราะมีกฎทีมเยือนหากเสมอบาร์ซ่าจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันที ช่วงท้ายเกมเรื่องไม่คาดฝันของบาร์ซ่าก็เกิดขึ้น เมื่อลิเวอร์พูลมาได้ลูกคอร์เนอร์และฉวยโอกาสเล่นเร็วแนวรับบาร์ซ่ายังไม่ทันตั้งตัวและเป็นดิวอกโอริกี้แปบอลเข้าประตูไป ดับฝันบาร์เซโลนาไปอย่างระทึกใจทำให้ลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปอย่างโคตรมันในคืนนั้น สุดท้ายลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 6 มาครอบครองได้สำเร็จ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับตอนนี้ช่องเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ ฝากเข้ามากดติดตามกันได้นะครับช่องตาลุงบ้าบอล